ซีที่น่าฮักเนาะเพิ่นพาสาวไลมาเลี้ยงเขาแล้วก็บ่าวมีพ่อพี่น้องเอ้ยแจ้งคักขนาดงามรอขนาดบัดนี้อันนั้นเอ้ยเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีน่าฮักเนาะขอโทษเด้อเอ้ยอายุจักปีเลย
55 ปีแล้วค่ะ
ยังสวยเด้อเฮ้ย
แม่นอยู่บ่
เอ้า คิดว่ารุ่นเอื้อยเฮาได้คิดว่ารุ่นเอื้อยหนูๆ37
55
แต่ว่าหน้าเพิ่นยังเต่งตึงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ฉีดบ่ได้หยังติ
แฟนก็55 ปีคล้องกัน
พี่มีลูกจักคนเลย
มีสองคน คนหนึ่งก็จบแล้ว
โอ้โดยเอ้ยเพิ่นสั่งเอาเอ้ยเพิ่นสั่ง
เอาอะไรต่อทำนี้เอาจะว่าเอาหยังก็ได้ จะกินอะไรมีลาบมีก้อยมีต้มมีทุกอย่าง
เอ้ยพากินหยังเฮาก็กินได้เบิด
เอาลาบสุกใช่ไหม
ลาบสุกเลยเอ้ยเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยเพิ่นสิสั่งลาบสู่กิน
ไปได้บ่
ได้ใช่ไหมเหมือนโรงพยาบาลเนาะ
สบายดีอีกเทื่อเด้อเอื้อยเนาะเพราะว่าอยู่ในรถเมื่อกี้นี่มันมืด
ลาบสุกสอง
แม่น
พอเห็นหน้าเอื้อยเพิ่นชัดๆแล้วก็โอ้ยงามเนาะทุกคน
เฮ็ดเป็นเวิร์นอยู่เนาะ
แม่
เอาอะไรอีกบ่าวพัน
55 ปีเซาหลายก็ยังอายเด้
ลาบสุกสองถุงแล้วก็มีต้มแซ่บเอาไหมเอาต้มแซ่บ
แม่ FC หรือว่าเอื้อยฮักบ่าวพามี
แม่นมาเลี้ยงข้าว
แซ่บ
สไลด์เอาในคนนี้เอาในคนนี้เอาไปเอาน้ำขวดใหญ่คนนั้นไปเอาไปวางโทรศัพท์จ้ามาสไลด์ไปให้เนี่ยขวดน้ำขวดใหญ่
สบายดีบ่าว นั่งก่อน
เอาน้ำขวดใหญ่มาให้เนี่ย
เอาย่างลิ้นบ่อยากจะ
ย่างลิ้น
แมน
เออบ่าวมีวันนี้ข่อยมักย่างลิ้น
ย่างลิ้นสอง
ประมาณ
แม่น
แม่บ่ฟ้าวเอาสั่งหลายยังกินบ่เบิด
เอื้อยเพิ่นก็ใจดีอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นบุญสกึ่มกับทีมงานเนาะคือเพิ่นเรียกเขาเนาะสไลด์เนาะ
แม่
ซอยสุก
มาในห้างนี่ก็แบบป๊า
สไลด์ดีใจบ่สไลด์
ซอยสุก
แม่ดีใจ
ปลื้มใจบ่พอมีปลื้มใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงเนาะเฮาก็ดีใจทีมงานเฮาก็
หลายขนาดเนาะทุกคนเนาะ
สไลด์เพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อีต้นคิดฮอดน้องก็ยังบ่อยากกวนใจเพิ่นปานใด
ร้าน ร้าน
ต้มแซ่บสอง
แม่บ่กึ่มกะสบายดี FC ตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะยามมื้อแลงยามค่ำเนาะก็สิอ้วนนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยามมื้อแลงเนี่ยมันอ้วนบ่
ยามมื้อแลงแล้วมันอ้วนตึงลึงหน่อยหนึ่งเนาะสไลด์เนาะ
แม่นๆ
แจ๋วแจ๋วมานำเนาะพี่น้อง
ห้าโมงจอดรถยาก
คนหลายเนาะเพราะว่า
แม่น
เป็นร้านดังในขอนแก่นว่าซั่นซะเนาะ
แม่น ตอนนี้เซาไลก็มีอ้ายอยู่นอร์เวย์โทรมาให้กำลังใจพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากให้เซาไลสู้ๆบ่ให้คิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่เข้าใจอยู่ว่าทุกคนก็เป็นห่วงและคิดฮอดน้องแต่ว่าก็ให้กำลังใจกันต้องกินข้าวต้องกินน้ำ
กินก้อยไหม
เพื่อว่าเราจะมีแรงในการดูแลผู้
ก้อย
ป่วยต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้อ้ายฮักอยู่นอร์เวย์อ้ายหล่อเนาะเพิ่นโทรมาให้กำลังใจน้องไลเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้องขอบบุญขอบคุณอ้ายฮักทางนอร์เวย์ที่เพิ่นให้กำลังแรงใจตลอดมาพี่น้องเอ้ย
ซอยสุกสองต้มสอง
บ่เคย เพิ่นให้กำลังใจทุกวินาทีเนาะทุกมื้อ
ย่างลิ้นสองย่างโครงนมสองก้อยสอง
ตื่นเช้ามากะโทรมาให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นพี่คม แล้วก็พี่เอเนาะอยู่ทางขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันตั้งให้ยืนอ๋อ
นะแล้ว
ก็ได้หรอก
ถ่ายได้ไหมเบียร์ ไม่ได้เออไม่ได้ไม่เป็นไร เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าเขาเปล่ามาแล้ว
อันนี้เป็นแฟนเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นพามาเลี้ยงข้าว
มันเปิดอันนี้ให้จิ้ม
อันนี้เป็นหน้าแฟนเพิ่นเนาะพี่น้องพวกนี้
เห็นชัดเจนเนาะเมื่อกี้
แม่น
สวัสดีครับ
อยู่รถมืดสวัสดีเด้อสบายดีเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้าบ่พอจะค่อยสั่งมาอีก
โดย
โอ้
แม่น
แม่แม่เฮ็ดเอง
นี่
พอไหม
มาพี่ก็ได้เอาโทรศัพท์มา
ก้อยสุกสองต้มแซ่บสองย่างลิ้นสองย่าง โครงนมสองก้อยสอง
โทรไปก่อน แบตสิเบิดแล้วเบิ่งกัน
โอเค
พี่รอ แบตจะหมดแล้วหนูชาร์จแบตก่อนตั้งแต่ตอนเข้าห้องยังไม่ได้ชาร์จเลยเดี๋ยวจะคุยกันเด้อ
เดี๋ยวถ้าไม่พอก็สั่งใหม่นะ
เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวก่อนน้องไล่ก่อนเดี๋ยวจะคุยกันใหม่เนาะให้เพิ่นกินข้าวก่อน เออแอดอันเดี๋ยวให้ช่องน้องไล่แอดเฟซหาเด้อ จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
คนไหนที่เป็นพี่สาว
โอเค
โอ
เออเออโอ้เคโอเค เดี๋ยวหนูจะส่งเฟซน้องไลให้พี่แล้วพี่แอดไปเด้อ
สู้ๆเด้อเพราะว่าหมอเขาเจ้าเก่งอยู่
จะไล่จะรีเฟซตัวนี้บริษัทแอดหา อัดคลิปไปนำอัดคลิปไปนำ
เอา ให้เปิดเบิ้ง
ไอหักยูโนเวโทรมาพี่น้องแพ้กำลังใจเสาไล
เออ ให้เปิดเบิ้ง ว่าหน้าตา เป็นจังได อ่ะ เปิดเบิ่ง
ไอ้บ่าวพามีเป็นคนเปิดเลยน้ำสไลด์
เปิดเลย เปิดเบิ้งว่า ไอ้สมหมูสมเนื้อเมืองไทยเป็นไง
นี่คือแฟนน้องไลเดอร์ที่รบกวนแอดไปด้วย
เออ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เคยออกโทรทัศน์ช่องหามาแล้ว สมเนื้อสองอย่างนี่ แมนเข้าสมเนื้อเข้าสมหมูนี่ออกช่องหามาแล้ว
ยังมีเด้
เออ
แสบขนาดเนาะไอ้
เออ
ที่ไม่ว่าพอมีก่อนก่อน
เบิ่ง ถ่ายยังว่าในจิ้ม แม่นเฮ็ดขายทั่วประเทศไทย
ทำขายทำส่ง
ส่งทั่วประเทศเพียงแต่ว่ายังบ่ทันเปิดโรงงาน
ใหญ่เนาะ
ต้มหมูเมืองไทย
อันนี้เนื้อแม่นบ่
แม่
โอ้สีก็บ่คือกันเนาะอันนี้เนื้อ ออกขาวๆ
อันนี้
หมูขาว
มันจะสิเบิ่งงาม
แต่ว่าหมูนี่เพิ่นสิใส่หนังนำเนาะ
แม่น ต้มหมูเมืองไทยต้องใส่หนังมันจั่งแซ่บ
ป้าเท่าไหร่ เป็นจะแซ่บปะลีแล้วเออ
ใหญ่เนาะใหญ่คักอีหลี ห่อจักบาท
มาเปิดซิมเลยไหม
20 บาท
20 บาท
อัน นี้30บาท
อื
เนื้อ
ม
เนื้อ 30บาท
อ๋อเป็นเนื้อนี่สิแพงกว่า
แม่นเนื้อมาแพง
เอามาชิมบ่พอมีเคยชิมนี่
เอาซิมแม่ซิมเปิดให้ก็ได้
บ่แกนเดียวเลยไอ้เอ้ย
เอาบ่
อืมฮึ
เอาซิมสาวกึม
อันนี้ของแก้มเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เอา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวซิม FC มากินกับข่อย
อ่า
อร่อยแน่นอน สีสันรสชาติอร่อย โอ้ยจะแซ่บเลยเน้นๆเนาะสไลด์เนาะ
อ๋อหนังหลายขนาด
แม่น ชิมหนังก่อน
เอาซิมหน่อยโพด
ทำหน่อยแท้
นัวพี่น้อง
นัวบ่
อันนี้สาวกึมอันนี้สาวไร
อาจจะลายก็กินจ้ะ แม่น
อ่ะซิมบ่ซิม
เอ้าเจ้าบ่ทายเพิ่นติ
พอจะกิน
เออเดี๋ยวสิทายเลยแม่ให้คนทายก่อน
พอจะกินสุก
จะทายอยู่จะทายก่อน
คำใหญ่ๆเลยสาวกึม
เรื่อง
เอาเลย
บ่
บอถ่ายเลย
ถ่ายเลย
โอ้
เดินถ่ายได้เลย
บ่อยากกล้ากินดิบต้องปิ้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายว่าเราบ่ต้องย่างหรอกแต่ว่าเราซุมมุมกล้องถ่ายได้
เฮาถ่ายแต่มุมเจ้าเนาะ
เออ
โอ้
แต่ว่าคันถ้าถือเบียร์ถือหยังบ่ได้เขาก็
ถ้าเรานั่งอยู่นี่ถ่ายได้หมด
อ๋อ
โอ้โดย
ร้านมิตรภาพลาบก้อยขอนแก่นสาขา
สาขาเดียว
เดียวทั่วประเทศอ๋อ
สาขาเดียว
ร้านดังเนาะร้านดังในขอนแก่น
แซ่บที่สุดในขอนแก่น
อ๋อ
ฮะ คนละร้านร้านสนั่นที่พี่ ชี้ให้ดูไง คนละร้านกัน
เออ ถ้าเรานั่งอยู่นี่ถ่ายได้หมด ถ่ายเลย เพราะว่าสนิทกันถ่ายได้เลย
ใครอยู่ไสเนาะถ้าได้ยินแบบนี้นะ
อันนี้เพิ่นเปิดประมาณจักโมงหาจักโมงเนาะเอ้ย
แล้ว
ตั้งแต่น่าจะประมาณ18 นาฬิกาถึง24
อ๋อ
ก็6 ทุ่มเมืองไทย
อ๋อ ผู้ลาบก้อยกับคนกับพากันกินดึกเนาะ
แต่ก่อนลูกค้าหลายขนาด
ขามื้อละครึ่งตัว
โบ
ขายหมดมื้อละครึ่งตัว
ส่วนอยู่ประเทศลาวนี่ร้านลาบก้อยจะเปิดตอนเช้าฮอดเที่ยงแล้วก็หมด
ถ้าเมืองไทยบ่ค่อยมีคนกินคนสิกินช่วงแลงถึงนั้น
คือว่าแหละ คนเขาเลิกงานตอนแลงเนาะฝั่งไทยเนาะ
แม่
แล้วก็เขาเจ้า
แล้วก็มีกับแกล้มมีหยัง
ของแก้มเนาะ
เออเป็นของแกล้ม ส่วนมากจะเป็นของแกล้ม
ถ้าว่าฝนตกนี่ก็คนก็สิน้อยเนาะแต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกบรรยากาศแบบนี้
แม่น
คึกคัก
แต่ว่าบางมื้อฝนตกเนาะ
เออ
แม่น
มื้อนี้ฝนบ่ตกบรรยากาศดี
แม่น
บรรยากาศดี อืมคือว่าดีเออเห็นว่า กินออกมาหอมเลย
อืมแม่นๆ
อืมหอมเลย เออ
ฝากอุดหนุนแหน่เนาะพี่น้องอุดหนุน
ครับ
ส้มเนาะห่อส้ม
ห่อส้มหรือว่าแหนมเนาะ
แม่นแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้อง
เออ
ซอกึมกินหนังพอซอกึมแบบว่ากินดิบบ่ค่อยเป็นปานใดนะแต่ว่าปิ้งอะแซ่บอยู่
เออ เออปิ้งแซ่บ
เฮาปิ้งเฮาเวฟก็ได้
ปิ้งก็ได้เออเวฟก็ได้ปิ้งก็ได้
แม่นๆเวฟก็ได้เนาะ แม่นๆโอ้โต
อันนี้ได้
โอ้อันนี้บ่าวพามีก็ประหยัดได้หลายมื้อเลยเนาะนี่ป๊าดเพิ่นเอ้ย
อา
แม่น
ครับผม ใช่ครับ เบียร์ตั้งได้บ่ผิดบ่
เฮาบ่ได้
แม่นเจ้าเราบ่กินเบียร์
บ่เฮาได้กินตั้งได้บ่เออ
ได้ๆๆแม่น
เขาก็ตั้งตั้งหาก แต่ว่าพี่ก็กินได้กินเบียร์
กินโลดกินโลดเย็นโลดพวกพี่เย็นโลด
จ้าพี่กิน
แบบกันเองเลยนะเอื้อย
จ้า แต่ว่าคันบ่นั่นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบางเที่ยพี่เอาลง YouTube พี่ก็บ่ถ่ายคือกัน
อืม
เบียร์พี่ก็ไม่ถ่ายเหมือนกัน
มันผิดกฎบ่
แม่น
บ่รู้คือกันว่าผิดบ่ผิด
บ่ผิดนะบ้านเราเขาก็ละทายอยู่
แต่ว่าเพิ่งเคยทำไงก็เลยไม่รู้
เขากิ อืมหนูก็บ่รู้ดอกรู้แต่ว่า
บ่รู้
อันนี้มันจะอยู่เส้นหยังก็เขาเอิ้นเส้นหยังก็
มิตรภาพถนนมิตรภาพ
มิตรภาพ
อ๋อลาดขึ้นแน่อัน GPS ก็ขึ้น
แต่ว่ามื้ออื่นถ้าไปยามน้องไปเยี่ยมน้องเขาแล้วก็ไปหาบ้านพี่เด้อ
แม่น ก่อน ก่อนถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ
ถ้าไปบ่ถูกเดี๋ยวสิมารับ สิขับมอเตอร์ไซค์มารับ
โดย บ่ส่ง GPS มาก็ได้อยู่พี่ ส่ง location มาก็ได้อยู่
ครับ
เออเพิ่นกินเบียร์เนาะพี่น้องส่วนซอกึมกินบ่เป็น เอาอยู่บ่ซอไลเออแม่นๆนี่แหละนะครับแน่ครับแน่
ของเจ้าจุลงไปในหลัง
แซ่บบ่พอมี เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ถ้าหมดแล้วก็สั่งเอาใหม่เด้อ แต่ว่าก็กินเบียร์แล้วมันก็สิวินๆจักหน่อยเนาะ
ธรรมดา
อันนี้เบียร์ไทยเนาะจ้ะเบียร์ลีโอ
ถ้า
อืม
ลงได้
ถ้าบ่กินก็ กินข้าวบ่แซ่บ
แม่น
โอ้แบบว่ามันลึงเนาะ
เออเรื่องแล้ว
เป็นยาวิตามิน
เคยไผเคยมันเนาะอ้ายเนาะ
แม่น เคยไปเคยมากินข้าวบ่แซ่บ
ป๊าขายดีดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็อยู่
โดย
คนหานเพิ่นหลายดีเนาะป๊า
ร้านลูกค้าร้านเพิ่นเนาะ
โต
มีแต่เป๊ปซี่เด้อ
มื้ออื่นเช้าคันนั่นก็ไปกินข้าวเด้อไปกินข้าวอยู่บ้านพี่ก็ได้เดี๋ยวจะทำกับข้าวเผื่อ
โดยเอื้อยขอบคุณหลายๆ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ไว้ว่าสิแกงหน่อไม้
บ่าวพามีเพิ่นจมอยากกินแกงหน่อไม้อยู่เนาะเพิ่นว่ามาบ้านหลายมื้ออันจากบ้านมาก็หลายมื้อ
โดย ขีดกลัวแล้ว ดีใจหลายหลายเอื้อยเอ้ย
จ้ะ
เนาะ
ว่าสิมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะคายาก
โอ้
โดย
เวียกหลายขนาดเนาะ
ยากเวียกหลาย
โดย
เป็นช่างซ่อมมันบ่ค่อยมีเวลาไปทางไหนมาทางไหน
ทำแค่สองคน
โดย
แต่ว่าลูกเขาก็ไม่มาช่วยไงแล้วก็ไม่มีลูกน้องด้วย
เปิดร้านซ่อมรถนี่บ่
แม่น
ซ่อมรถ
บ่อยากรับลูกน้องเลยบ่
บ่
แต่ก่อนก็รับอยู่บัดนี้มัน สอนให้เขาเป็นแล้วเขาก็หนีจากเราไป
โดย
สอนหลายคนแล้วเอามาฝึกหลายคนแล้วแต่ว่าเขาก็หนีจากเขาไปเขาเฮ็ดเป็นแล้ว เขาก็อยากได้เงินเดือนแพงๆวันละ500-600 700ประมาณนั้น
เงินไทยมื้อละ700บ่แม่นน้อยๆเด้
เออ
โดยแม่นๆ
แม่น
700
แล้วหนูเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือว่าไป
หก
หกจ้า
ว่า300ยังพอแห้งอยู่เนาะ จ้างวันละ300ก็ว่าเยอะแล้ว
วันละ 400-500เขาก็ยังว่าได้น้อยอยู่
บ่ได้ เมืองไทยบ่ได้เมืองไทยต้อง450
อืม ก็คือซุมื้อเพิ่นปรับค่าแรงบ่อ้าย
ปรับครับปรับขึ้นหมด
โดย
ถ้านายจ้างจ้างบ่ได้ก็คือบ่ต้องจ้าง
อ๋อเป็นกฎเนาะ
บ่ต้องจ้างเออเฮา
แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนน่ะร้านพี่น่ะลูกน้องน่ะ
บ่พร้อมที่จ้างเฮาบ่ต้องจ้างเลยเฮาก็เฮ็ดเอง
สี่ห้าคน บัดนี้พักหลังๆมา เศรษฐกิจบ่ดีก็ลดลงลดลง
อืม
เราก็ทำกันแค่สองคน
แต่ก่อนคนเยอะแต่ก่อนพี่จ้างลูกน้องเยอะบ่
ครับ
เยอะ
ตอนนี้บ่มีลูกน้องเลย
บ่คือว่าเราสู้ค่าแรงเขาบ่ไหว ค่าแรงเยอะ บัดนี้เราก็เฮ็ดเอาแค่สองคน
เฮ็ดได้ส่ำใดก็ขายส่ำนั้นเนาะ
แม่น
ช่วงเศรษฐกิจโควิดมานี่มันก็ธรรมดา มันเฮ็ดให้
กระติบข้าวมาแล
ค่าครองชีพ้ค่าใช้จ่าย
ว
กระติบข้าวบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเรากินแต่
ทุกอย่างมัน
บ่คือติ๊บข้าวบ้านเราเนาะติ๊บใหญ่ใหญ่เนาะทุกคน
สิลิ้มๆแดงจักหน่อย
มาแล้วค่ะต้มแซ่บต้มแซ่บ
เอาถ่ายได้นะคะ
ลาบก้อยลาบก้อยมาแล้ว
งามแท้ เลย
หน่อย
มาเด้อเอยสลาเอ้ยมาเด้อพี่หล่อมาเด้อ FC ทุกคนมาเด้อแม่หักอยู่สวิตเซอร์แลนด์เด้อ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกหม่องทุกบอนเด้อจ้าเด้
เอาตั้งไว้พุ่นละตั้งไว้หันละเดี๋ยวเขาเสิร์ฟมาเรื่อยๆเราตั้งไว้
อกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
ผักกับเพิ่นก็มีแตงมีหน่อไม้มี
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าทุกคน
โหระพาเนาะโอ้หลายอย่างผักกับ
มาเด้อ FC ทุกคนเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
เฮาก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงไปดีขึ้น ก็คือขายได้สบายมาก เออ ถ้าเรานั่งอยู่ในร้านนี้ขายได้หมด
สบายดีเด้อ FC บ่พอมี ไปแล้ว
สวัสดีครับ FC บ่าวพามี ร้านเจริญพรขอนแก่นแวะมาทักทายครับ พาเรามากินข้าว
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
ครับผม
คนหลายหลาย
ครับ
มาแล้วค่ะอุ้ย แค่บ่ได้กินแล้วจะเสียใจเด้อบ่พอมี
เห็นอยู่บ่ตอนนี้เห็นอยู่บ่ สู้มึงดูหะ FC สู้ดู
สู้ๆ
เจ้าสิเอาอัน เอาลงน้ำนิดนึง
เอาเลยแม่ทายนะแม่ เดี๋ยวก็มีช่อง YouTube นะพี่น้องเนาะ
นี่ครับอันนี้แม่อ้วนพากิน
จ้าฝากติดตามเพิ่นแน่
อ อันนี้ร้านเจริญกรขอนแก่น
จ้าขอฝากพ่อแม่พี่น้อง
ช่อง
FC ติดตามเพิ่นแน่เด้อ
สวัสดีจ้าบ่าวพามี จ้ามื้อนี้พาน้องๆมากินข้าวอยู่ ร้านมิตรภาพลาบก้อยเด้อจ้า
โอ้ก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวมาเลี้ยงข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
โดย
บ่าวพามี
สบายดีเอ้ย
สวัสดีจ้า
สบายดีเซาหลายสบายดีเพิ่นแน่
โอ้ยสบายดี
มื้อนี้พาน้องๆมากินข้าวนะจ้ากินข้าวร้านมิตรภาพลาบก้อยเด้อจ้า ที่สร้างกับข้าวหลากหลายอย่างนะจ้าเพื่อนๆ
มาเลยพี่น้องเอื้อยเพิ่นเลี้ยงเนาะเอื้อยเพิ่นมาเลี้ยงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มาเลี้ยง
คอยเพิ่น เฮงๆรวยๆเนาะค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีลูกค้าขาดบ่ขาดร้านเนาะมีลูกค้าไหลมาเทมาเด้อ
มื้อนี้แม่นต้มแซ่บนะจ้า ก็ได้เอาขาตั้งกล้องมา
แม่น
กินเลย
นะพี่น้องมาเด้อ
เออกินเลยกินเลย
ตักกินเลยตักกินเลย
ลงมือเลยพี่น้อง
กระดาษทิชชู่ ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
พี่น้องมาไหม
ยากได้สมมุติว่า
เออนี่ก้อย
บัดนี้เวลาปัจจุบันมันเด้
อันนี้ก้อยบ่าวพามีถ่ายเลยนะคะ
โดย
ขอบคุณค่ะ
แม่พี่น้องมาแม่พี่น้องเอื้อยเพิ่นเลี้ยงเนาะ
ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าน้ำใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขาตั้งกล้องก็ลืมเอามาโพดโพ
เอาของพี่ก็บ่ได้เอามาคือกัน
แม่น
ตั้งได้บ่ล่ะ
มาเด้อพี่น้องมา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 ตั้งเดี๋ยวก็กินแล้วเดี๋ยวก็ปิดกล้องแล้วบ่ไหว
นี่กินก้อยไหม อันนี้เอาต้มไปทั้งคุณนะ ตั้ง
อันนี้เอิ้นว่าเมนูหยังเอ่ย
อันนี้เขาเรียกว่าลาบสุก
ลาบ
โอ้ลาบ
ก้อยสุกหรือลาบ
ซอยสุก
โอ้ลาบสุกลาบสุก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลาบบ้านเพิ่นตอนใหญ่ๆเนาะคันบ้านเราตอนสิน้อยๆ
แม่น
ยังบ่ได้ออกมายันเอื้อยอ้ายเพิ่นยังบ่ถึง
มื้อนี้ช่องร้านเจริญกรขอนแก่นเปลี่ยนบรรยากาศด้วยครับเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
พามากินกับข้าวร้าน
เอ้า
อ
จานบ่ครบืบ่
ม หมักถั่ว
อันนี้เป็น พี่น้องทางฝั่งลาวเราครับ ครับบ่าวพามี
บ่าวพามี
ครับผม
ฝาก
อันนี้มันหยังก่อนนี่
อะไร
เออ
สาวไร
ครับ
อันนี้สาวกึม
ครับนี่ครับ
สบายดีอ้ายสบายดี
ครับผมอัน
โดย
สาวกึม
นี้แม่อ้วนพากินครับ
ช่องแม่อ้วนค่ะ
ครับ พา พี่พาน้องมากินข้าวนำกันครับ
ก็
ทางฝั่งไทยฝั่งลาว
ดีใจหลายเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นพามาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ปลื้มใจเนาะ
ก็ บ่ได้ มีหยังดอกครับ
แม่นนะพี่น้องมากินนำกันลาบ
ความสัมพันธ์ที่ดีพี่น้องไทยลาวเฮาก็ได้บ่ได้ว่า
อืมแซ่บเลย
ตนว่าตัวดอกครับ
อื้อฮือ
การช่วยเหลือเจือจุนกันเป็นเรื่องปกติที่คนเฮา
แม่นๆอ้าย
บ่ได้บ่แม่นว่าเฮาสิไปเลือก
แม่นๆ
การช่วยเหลือเจือจุนกันเป็นเรื่องของคนที่ พอทำได้ให้ช่วยกันครับมันบ่ได้เหลือบากก็แรงก็บ่ใช่ปัญหาครับให้เป็นคือเป็น
โดย
การ
ลองซิมมันนะก่อน
นั่นมากกว่า
กินเป็นไหมไม่กิน บ่าวไพมีกินก้อยเป็นบ่เนาะเนาะ
ดิบเนาะเอื้อยเนาะเอากินกินกิน
ก้อยแซ่บๆเด้อ
อันนี้เป็นร้านลาบร้านหนึ่งในเมืองขอนแก่นครับ ร้านดังเลยล่ะ แต่บ่บอกว่าร้านใด
<laughs>
ช่วงนี้ปิดไว้ครับ ครับช่วงนี้ปิดไว้ครับ ให้กินนำกันครับ
อันนี้เป็นปิ้งงัวพี่น้องนมจริงนมงัว น่าอร่อยมาก อืม
อันนี้บ่ไม่พามีเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ครับผมนี่ครับเพิ่นมาธุระทางเมืองไทยก็เลยรู้จักกันก็เลยแวะมาทักทายกันครับ
โอ้ว่าเอื้อยเพิ่นติดตามเฮาแล้วก็อ้ายเพิ่นเบิ่งแต่โดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ คนติดตามตัวก็หลายปีแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะมื้อนี้มาพ้อกันเนาะ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณหลายๆอ้าย
ครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานั่นแหละครับ เพิ่นก็มีช่องของเพิ่นด้วยกันแต่ผมก็ยังบ่ได้ถามอยู่ว่าช่องเราช่องไหนเนี่ย
โดย
เพราะว่าเพิ่นกับผู้ติดตามหลายแล้วล่ะ อันของผมช่องร้านเจริญกวนขอนแก่นว่าแต่มีผู้ติดตามแค่พันกว่าคนหนึ่ง
โดยแล้วก็มีผู้ติดตามใน
ว่าท่านผ่านจ้อย
เดี๋ยวจะผ่านคลิปนี้แหละฝากพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
FC ไปติดตามเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจเพิ่นแหน่
ครับผม
ร้านเจริญกรขอนแก่นเนาะ
หลายครับ ครับผมร้านเจริญกรขอนแก่นซ่อมกรประตูกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนั่นแหละครับ
โดยก็ฝาก
ครับ
FC น่าฮัก
ครับ
ผู้อยู่ใกล้ขอนแก่นอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ได้
ครับ แวะมาใช้บริการได้ครับบริการเป็นกันเอง
โดย โดย
ครับ
เพิ่นก็น่าฮักหลายโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ซอกึมกับทีมงานก็สิขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ
ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เข้ามาเลี้ยงข้าวซอกึมเนาะกับทีมงานขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ซอยพวกน้องมาเลี้ยงข้าวพวกน้องมาส่ำใดก็ขอให้กลับ
กินเลย ไปของน้ำไม่ต้องรอครับกินเลย
หาคืนเอื้อยอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อ
กินเลยกินเลย
คลิปนี้เซากึมกับอ้ายเอื้อยเพิ่นก็สิได้กินข้าวแล้วขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์เนาะ แล้วก็เซากึมแล้วก็บ่าวพามีเด้อพี่น้องเด้อ คือเขาจะมีกำลังใจที่คลิปใหม่ๆเนาะ
กินเลยกินเลย
คลิปนี้เซากึมกับสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคนสบายดีและสวัสดีค่ะ